อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกๆคน
สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้จะพามาทำนี่นะครับ ย่างเนื้อกันครับย่างเนื้อเสือร้องไห้นะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันเด้อครับนานะครับ มาครับมาชมกันเลยครับ นี่ครับ เนื้อเสือร้องไห้นะครับ วัตถุดิบของเรา แล้วก็มีน้ำเพี้ยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นผักกับนะครับ ผักสลัดและก็ต้นหอม แตงกวา ใบสะระแหน่นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ข้าวคั่วพริกป่นนะครับ เดี๋ยวจะมาหมักกันครับ เครื่องปรุงก็มีนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ผงชูรสรสดีเกลือนะครับ และสูตรของผมหมักเนื้อเสือร้องไห้จะใส่น้ำปลาร้า สักหน่อยหนึ่งนะครับนะนะครับ ให้ หอมๆนะครับ มีกลิ่นน้ำปลาร้า อร่อยอร่อย แบบ บ้านๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหมักเนื้อกันเลยครับ เนื้อผมก็ หั่นเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหมักกันเลยครับ โอเคครับนะครับ เรามาเริ่มหมักเนื้อกันเลยครับ ขั้นแรกก็เกลือป่นนะครับ หนึ่งช้อนเล็กนะครับ ต่อไปก็เป็นรสดีนะครับ หรือว่าผงปรุงรสนะครับ นี่ผมจะใช้ช้อนใหญ่เลยนะครับ ช้อนแกงเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งช้อนนะครับ และตามไปด้วยนะครับ ผงชูรสนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ซอสปรุงรสนะครับ ผมจะใส่สามช้อนนะครับ ซอสปรุงรส ครับนี่ครับ จะใส่น้ำปลาร้าลงไป สองช้อนนะครับ เพื่อความหนัวนะครับ สูตรของผมนะครับนะนะครับ สูตรใครสูตรมันเด้อครับ หมักเนื้อย่างเสือร้องไห้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วก็ประมาณสองช้อนนะครับนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยพริกป่นนะครับ พริกป่นนี้จะช้อนหนึ่งนะครับ เพิ่มความแซ่บนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ ดีนะครับหรือว่าน้ำเพี้ยมันนะครับ เพิ่มความขมนะครับใครไม่ชอบขมก็จะไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้จะ กะเอาครับพอประมาณนะครับ โอเคครับเรามาหมักกันเลยครับขอขออนุญาตใช้มือเลยเด้อครับเพราะว่าทำทานเองนะครับถ้าทำขายก็ใส่ถุงมือนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับฝากเลยเด้อครับ มาเด้อครับมาทานเนื้อเสือร้องไห้กันครับเนื้อย่างครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับแล้วเราก็ค่อยเอามาย่างนะครับให้เครื่องที่เรา หมักไว้ ซึมซับเข้าเนื้อก่อนนะครับ ค่อยเอาไปย่าง ครับนะนะครับนี่ครับหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ก่อนประมาณสักห้านาทีนะครับ ให้เครื่องปรุงซึมซับเข้าเนื้อที่เราหมักไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปก่อไฟรอก่อนนะครับ อีกห้านาทีเดี๋ยวเรามาย่างกันเลยครับ โอเคครับนะครับ ถ่านก็เริ่มแดงแล้วนะครับอ่อนไฟอ่อนแล้วนะครับ มาเริ่มย่างกันเลยนะครับ จะย่างไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆ จะได้ สุกจะได้ข้างในมันจะได้นุ่มๆนะครับนะครับ มาเด้อมาเด้อครับนะครับมาทาน เนื้อย่างกันครับเนื้อเสือร้องไห้นะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับไปกันด้วยเด้อครับ กลิ่นหอมลอยไปถึงบ้านโน้นหรือเปล่าครับ โอเคครับนะครับช่วงที่รอ เนื้อเสือร้องไห้ สุกนะครับ เราก็มาทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ ทำจิ้มแจ่วแซ่บๆเลยนะครับ โอเคครับมาครับมาขั้นแรกครับนี่ครับ พริกป่นนะครับนะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วครับนะ ใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ด ข้าวคั่วครับ ต่อไปครับนี่ครับผงชูรสนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยรสดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็นี่นะครับน้ำ ไส้เพี้ยนะครับ ขมๆหน่อยนะครับ สามช้อนเลยนะครับ ครับนะครับต่อไปก็น้ำปลานะครับ หนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยนะครับมะนาวครับ หนึ่งซี่นะครับ ใส่ไปเลยครับ ต่อไปก็นี่นะครับต้นหอมผักชีครับใส่ลงไปเลยครับ มาเด้อมาเด้อมาทาน เนื้อย่างด้วยกันเด้อ เนื้อเสือร้องไห้แซ่บเลยเด้อนะครับ นี่ครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับนะครับแซ่บหลายเด้อพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อมาทานน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ครับเนื้อนะครับเนื้อย่างของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานเนื้อเสือร้องไห้ด้วยกันครับนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยอร่อยอร่อยเลยนะครับ ฉ่ำมากๆเลยนะครับนะครับเนื้อ โอเคครับนะครับเนื้อเสือร้องไห้เราก็สุกแล้วนะครับผมก็จะมาตักใส่จานเลยนะครับเก็บใส่จานนะครับ เราก็ไปหั่นกันในบ้านนะครับ นี่นะครับนะครับสุกแล้วครับ เนื้อเสือร้องร้องไห้ของเราแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวมาหั่นกันเลยครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกด sub กันด้วยเด้อครับนะครับมาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกัน ครับนะนะครับ มาครับนี่ครับ เสือเนื้อเสือร้องไห้ ก็สุกแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อครับนะครับมาทานด้วยกันครับ ครับทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับเม็ดสวยๆนี่นะครับน้ำจิ้มจิ้มแจ่วนะขมนะครับ แล้วก็ผักกับก็จะมีผักสลัดนะครับใบสะระแหน่ต้นหอมผักชี นะครับแล้วก็มีแตงกวานะครับมากับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับนะครับ ย่างเนี้ยเสือร้องไห้นะครับ แซ่บๆเลยเด้อ ถูกใจคลิปนี้ผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับฝากด้วยเด้อครับ และอย่าลืมจดกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ จะได้ชมคลิปก่อนใครนะครับนะครับฝากเลยเด้อ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ครับผมก็จะขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
You'll be alright.